หน้าหนาวแบบนี้ดูแลรถยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบ ฤดูหนาวเป็นฤดูที่ดูแลรถง่ายที่สุด ปัญหาจุกจิกไม่ค่อยมี โดยสามารถทำได้ง่ายๆดังนี้ หนึ่ง สตาร์ทรถทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่ออุ่นเครื่องยนต์ให้มีสภาพพร้อมใช้งาน สอง ไฟตัดหมอกต้องใช้งานได้ หากคุณขับรถไปต่างจังหวัด เจอหมอกหนาๆ ระบบไฟแบบนี้สำคัญต่อคุณมาก สาม เติมน้ำมันให้เต็มถังเพื่อป้องกันความชื้นสะสม สี่ ตรวจเช็คระบบไล่ฝ้า เพราะในฤดูหนาวฝ้าอาจจะขึ้นกระจกได้ง่าย จึงต้องเช็คระบบนี้ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ห้า สุขภาพแบตเตอรี่ คงไม่ดีแน่หากทริปสนุกๆ ต้องสะดุดเพราะแบตหมดกลางทาง ควรตรวจเช็คก่อนออกเดินทางเสมอ ด้วยความห่วงใยจากศูนย์ฟอร์ดดอนเมือง หากลูกค้าท่านใดอยากนัดหมายตรวจเช็ค สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ